สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในหัวข้อเรื่องปาฏิหาริย์ดีๆใน สี่สิบเก้า วันนี้จะเป็นเรื่องใดนะคะ มาดูกัน ปาฏิหาริย์ดีๆ เรื่องดีๆที่คุณกำลังจะได้เจอเจอใน สี่สิบเก้า วันนี้จะเป็นเรื่องใดสิ่งใดนะคะ มาดูกันว่า คลิปนี้คลิปแบบนี้จะเป็น timeless นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นับไปอีกหนึ่งเดือน เออ คลิปนี้นับไปอีก สี่สิบเก้า วันเนอะเพราะเราถามถึงปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบเก้า วันนี้นะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารัก จากแล้วก็คนที่เข้ามาเป็นขวัญกำลังใจให้กับ แม่หมอแล้วก็ช่อง Magic Tarot by Kitty มากๆเลยนะคะ มาดูกันปาฏิหาริย์ดีๆใน สี่สิบเก้า วันนี้จะคือเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ มา Two of Swords Two of Swords เป็นลักษณะของความคิดความโลเล ความไม่มั่นใจ ปัญหาทางแยกเกิดการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีเรื่องที่คุณให้คิดต้องตัดสินใจ แต่ตอนนี้คุณยังโลเลอยู่ คุณยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงดี ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนดี ไม่รู้จะซ้ายจะขวาเนาะมันเป็นในในลักษณะของความคิดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะ มาดูกันต่อเนาะ ปาฏิหาริย์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบเก้า วันนี้ คือเรื่องใดนะคะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบเก้า วันนี้ อืม Eight of Wands หนึ่งไม้นะคะ งานใครรองานอยู่ งานกำลังจะเข้ามาหาคุณ งานใหม่ โอกาสใหม่ ความเติบโต ความก้าวหน้า การคิดงานใหม่ได้ คิดโปรเจกต์ใหม่ได้ การได้เริ่มงานใหม่ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องของงานนะคะ ใครสมัครงานไว้ในช่วงนี้กำลังจะได้รับการติดต่อมาในเรื่องของงานเนาะ ปาฏิหาริย์ดีๆใน สี่สิบเก้า วันของคุณคือเรื่องใดนะคะ มา อืม The Star The Star หมายถึงการอธิษฐาน การขอพร คุณขอพรกับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆไว้ พรของคุณจะสำเร็จ คุณขอเรื่องงานไว้ งานกำลังจะเข้ามา ตามที่คุณหวัง ตามที่คุณอยากได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะ อืม งานกำลังจะก้าวหน้าเติบโต ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอย่างช้าๆนะคะ ใครที่อธิษฐาน ใครที่ขอพรไว้ในเรื่องของการเงิน เงินก็กำลังจะค่อยๆเข้ามานะคะ อื ในเรื่องของการทำบุญ ช่วงนี้ถ้าใครสวดมนต์ทำบุญไหว้พระ เขาบอกว่าอยากให้คุณกรวดน้ำด้วยเนาะ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรหน่อยนะคะ มาดูกันต่อเนาะ ปาฏิหาริย์ใน สี่สิบเก้า วันนี้ กำลังจะเกิดเรื่องใดกับคุณนะคะ เรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ที่คุณขอไว้ คือเรื่องใดนะคะ มา อืม The Strength The Strength เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีสิงห์ก็ได้เนอะ เป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว อดทน อึดสู้ ทุกสถานการณ์เนี่ย เห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขาใช้มือเปล่าในการปราบสิงโต ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะจะเจอกับปัญหาใด คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ แต่ว่าเขาอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้ความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เหมือน มันเหมือนเป็นทริคเล็กๆอ่ะ ใน ในที่อยู่ในตัวของคุณเองอ่ะ แสดงมันออกมา อย่าแข็งก้าวจนเกินไปนักเนาะ ในบางทีหรือการติดต่อกับผู้คน กับเพื่อนร่วมงาน กับผู้อาวุโส คนที่แก่กว่าเนี่ย คุณก็ใช้ความอ่อน อ่อนน้อมถ่อมตนของคุณออกมา มันจะทำให้คุณแบบเออดูน่ารัก เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ย บางทีเราไม่ต้องแข็งก้าวเสมอไปเนาะ เราก็จะสามารถ สามารถผ่านพ้นในทุกๆเรื่องนั้นไปได้ เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นคนที่เราจะต้องพบเจอในเรื่องของการติดต่อประสานงานสังคม การเข้าสังคมเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างเข้มแข็งอะ ค่อนข้างเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณเองอยู่แล้วอะ เออ เป็นคนที่สู้ สู้ได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณก็สามารถอยู่ได้อะ เนาะ ลักษณะของคน ถ้าเป็นผู้หญิงก็หญิงเก่งหญิงแกร่งเลยล่ะ ดูกันต่อ อืม แปดเหรียญ เงิน เงินมาจากงาน มาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากความอดทนอุตสาหะ การทำลงมือทำอย่างสม่ำเสมอของคุณจะเกิดเป็นเม็ดเงิน เงินเยอะเงินมากมาจากการทำงานของคุณนะคะ อืม เขาเรียกว่าช่วงนี้อยากให้คุณตั้งใจทำงาน อย่างสม่ำเสมอ มันเป็นลักษณะของงานฝีมือ งานที่ ใครก็ทำแทนคุณไม่ได้ มันต้องเป็นคุณที่ลงมือทำ และพอทำแล้วมันก็จะเกิดเป็นการสร้าง สร้างงานสร้างเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่อยู่นะ <coughs> ดูกันต่อ โอ้โหโอ้โหเอาใหม่นะ เอาใหม่ พี่ออกพี่มาสองใบ อืม ปาฏิหาริย์ในที่คุณกำลังจะเจอใน สี่สิบเก้า วันนี้จะ คือเรื่องใดสิ่งใด ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบเก้า วันนี้นะคะ จะคือเรื่องใดสิ่งใดเนาะ อืม Seven of Cups Seven of Cups เป็นลักษณะของความคิดจินตนาการ ความฝันก็ได้ ความขอพรก็ได้เนี่ยเป็นลักษณะของการขอพร เป็นลักษณะของการ manifest เป็นลักษณะของการใช้กฎของแรงดึงดูดในช่วงนี้เหมือนแบบคุณกำลังเพ่งกำลังเพ่งกำลังให้ความสำคัญกับการใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่ อยากมีเพราะว่ามันเป็นลักษณะของคนที่มีความต้องการอยากได้หลายสิ่ง ความรักความสุขบ้านรถโอกาส ครอบครัว การเติบเติบโตในหน้าที่การงานนะคุณคิดหวังอยากเรียนต่อ อยากสำเร็จ อยากเป็นดาว อยากโดดเด่น อืม เขาเลยแบบให้คุณคิดในแง่ดี คิดในแง่บวกแล้วสิ่งที่คุณคิดนะมันกำลังจะค่อยๆเข้ามาหาคุณอย่างช้าๆเนาะเอ่อ The Star นี่ก็เป็นลักษณะของคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับแสงสีดาราเงี้ยก็ได้นะคุณกำลังจะโด่งดังนะเนี่ยคุณกำลังจะโด่งดังมีชื่อเสียงมาจากการลงทุนมาจากการลงแรงมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากความอดทนมาจากความอุตสาหะของคุณ คุณกำลังจะดังเนาะ โอ้ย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 หรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เจ็ดถ้วยมันอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะงานออกแบบงานที่ต้องใช้ความคิดเนี่ยคุณกำลังจะทำสิ่งแบบนี้ได้ดีนะคะในช่วงนี้เหมือนความคิดของคุณกำลังจะโลดแล่นน่ะคิดออกคิดงานได้คิดงานสำเร็จเนาะเจอคิดได้ที่จะเจอนวัตกรรมใหม่ๆออกแบบสร้างสรรค์ในสิ่งที่คุณ อยากคิดอยากทำนะพอคุณลงมือทำแล้วมันก็จะได้มาเป็นเม็ดเงินด้วยนะคะ ดูกันต่อนะ อืม Nine of Pentacles เงิน อัศวินถือเหรียญเงินกำลังจะเข้ามากำลังจะมี เหมือนว่าคุณกำลังจะมีคนเข้ามาแนะนำคุณในเรื่องของการออมเงินการเก็บเงินหรือคุณอยากลงทุน คุณจะได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินให้เกิดประโยชน์ให้มากขึ้นอ่ะเออคุณอาจจะไปลงทุลงทุนลงหุ้น ทำให้เงินมันเกิดเป็นการเติบโตในเรื่องของเงินอ่ะหรือช่วงนี้ถ้าใครคิดเรื่องเงินอยู่เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะได้เจอเจอกับคนที่ทำ ที่ทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจการเงินการธนาคาร การเล่นหุ้น แบบนี้ก็ได้เนาะ ดูต่อนะ ปาฏิหาริย์ใน สี่สิบเก้า วันของคุณจะเป็นเรื่องใดนะคะ อืม อือหือ Six of Wands Victory Card เนอะความสำเร็จในเรื่องของงาน หลังจากที่คุณเคยตั้งใจทำงานมาแล้วในอย่างอุตสาหะ อย่างบากบั่นมุ่งมั่นเนี่ยตอนนี้งานคุณสำเร็จแล้วคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เนาะคุณมีเกณฑ์จะสำเร็จ เติบโตก้าวหน้า เรื่องของงานด้วยนะคะ หรือใครรอการมั่นหมายรอการแต่งงาน คุณมีเกณฑ์จะได้เฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงาน หรือได้ไปงานเฉลิมฉลอง เกี่ยวกับเรื่องของความสุขกับเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน สี่สิบเก้า วันของคุณนี้คือเรื่องใดนะคะ อืม แปดไม้ งานกำลังจะเข้ามาหาคุณแบบถาโถมมาให้เลือกเลย หลายงานเลย ใครรองานอยู่ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้งาน งานที่มาจากการสมัครงานทิ้งไว้ สังคม สื่อออนไลน์ งานทางออนไลน์ งานต่างประเทศ งานกำลังจะเข้ามาให้เลือกเยอะเลยนะคะ งานเยอะเงินก็เยอะด้วย หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ ธุรกิจแฟรนไชส์ใครเป็นเจ้านายตนเอง ใครเป็นเจ้าของธุรกิจอยากขยับขยายอยากเติบโต คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ขยับขยายสาขา ขยับขยายกิจการการค้า งานเยอะเงินก็เยอะเป็นเท่าตัวด้วยนะคะ งานกำลังจะเติบโตก้าวหน้า เงินก็กำลังจะเข้ามาอย่างมากมายเหมือนกันเนาะ มันเป็นลักษณะของการพุ่งเข้ามา พุ่งเข้ามาในเรื่องของงาน พุ่งเข้ามาในเรื่องของการเงินและความสุขเนาะ ช่วงนี้อาจจะดูค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเพราะงานเยอะเนาะ แต่ว่าก็อย่าท้อเพราะว่าเงินก็จะเยอะด้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่ง เรื่องใดสิ่งใดปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบเก้า วันนี้นะคะ มา อืม Seven of Wands เห็นไหม งานเยอะจริงแหละเนาะเจ็ดไม้นะคะ งานเยอะ งานเจอคู่แข่ง เจอคู่แข่งในเรื่องของการทำงาน เหมือนช่วงนี้เราต้องใช้ความอุตสาหะ อดทน อึดสู้ สู้กับงาน ขยัน หมั่นเพียร ตั้งใจ แล้วจะได้มาซึ่งความสำเร็จ ได้มาซึ่งเงิน ได้มาซึ่งความสำเร็จ ได้มาซึ่งความเติบโตเจริญก้าวหน้า เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าก่อน เนี่ย มันหมายถึงเนี่ยก่อนหน้าที่คุณจะสำเร็จ คุณก็ต้องผ่านการอึดสู้อดทนมาแล้วอย่างมากมายเนาะ แต่ไม่ต้องกลัว คุณสำเร็จแน่นอน ไพ่ดีทั้งนั้นเลย ตัดสินใจเลือกในทางที่ถูก เลือกทางที่คิดว่าคุณจะทำแล้วมันเกิดประโยชน์ เกิดเม็ดเงิน เกิดผลงานเนาะ แล้วชีวิตคุณจะดำเนินไปในทางที่ถูกที่ต้องเนาะ ใครที่ สายมูก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้พรคุณไม่อาจอาจจะเป็นจักรวาลเนี่ยจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะเนอะ ท่านกำลังจะให้พรตามที่คุณขอตามที่คุณอธิษฐานนะคะ เป็นลักษณะของการขอพร หรือเป็นลักษณะของการใช้กฎของแรงดึงดูด คิดบวกเอาไว้เยอะๆ คิดดีทำดี สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า